เอาเลยอัดหน้ามัน พี่ต้องจับกล้องมาที่ผมนี่เดี๋ยวผมเชิดฉายให้ดู พาต้าพาต้าเดี๋ยวผมจะเอาไม้แบตฟาดหน้ามันที่นะ
กลางกลางกลาง
กลางตาย อุ้ยอยู่ไหนวะ
กลางอ่ะมันอยู่กลาง
โอ้ แล้วร้องซะดังเชียว <laughs> อะไรวะเพื่อนเพื่อนอยู่ตั้งเยอะมันยิงผมอะ
มันเห็นไง รอยิงหน้าต่างเลยไหม อ๋อมีคนรอแล้ว รออยู่นี่แหละเออ อ้าว
ยาวเดิน ยาวยาว
เจอไหม
สองตัวหลังรถตัวหนึ่ง เดินแล้วเดินแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าสามแยก
กลาง ตายกลางนะกลางมีนะ
บนตัว
เหลือสอง
อุ้ยไวล่างขึ้นเข้าห้องแดงไปแล้วเข้าห้องแดงไปแล้ว ห้องแดง
เฮ้ยไม่โดนเอแล้ว ที่วาง
Bomb has been planted.
โอ้โห
โอ้โหย
อะไรวะเนี่ย
พวกให้เม็ดเดียวเลย เอาบอทเทียนไปไกลๆต้นตีนนะ
User was moved out of your channel.
ร้องซะดังเชียว <laughs> เฮ้ยอย่าบังลบ
กลาง โอ้โห กลางเยอะ
ไว้ล่างเข้า
ระวังโดนหลังนะ กลาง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 ยาวยาว
ไว้ล่างซ้าย แทบ
อืมยาวอยู่ ยาวเข้ากลางแล้วนะ
โอ้โหไอ้เหี้ยกด กดแท็บพอดี ตกใจหมด
Bomb has been planted.
ซอยจุ
ทำไมผมใส่ตรงไหนแล้วยิงไม่ออกวะ
All right, let's move out.
กลางมา โอ้โหกูโดนกลางอีกแล้ว ยาวเข้าแล้วน่ะ
ฮะทำไมยิงไม่ตาย
อ้าวเหี้ย เกมเมอร์เหรอ ไปไหนมา ไปไหนมา กลางกลางกลาง
Bomb has been planted.
ห้องเอตัวหนึ่งอ่ะ
สามแยกตายละ
ในเอหลังมามัด
โอเค
เออ โดดไปขวามือยิง
อยู่ตรงไหน
ขวามือ เออ
วางไหนอะ
ไม่รู้ไม่ได้เปิดวางบีวางบี
มี
หมด
โอ้โหยิงแบบโปรอะครับ
หมดหมด
เอ้ยกู้อะไรอ่ะอ๋อ
Bomb defused. Mission success. Okay, let's go.
จะเปิดเบไอเฟอร์ก็ยังไงยังไงอยู่
เปิดเบย์เพิ่มความแม่นของมันไง
ไม่ได้เปิด
เปิดไปเลยเพิ่มความแม่นนะแต่อย่าไปเปิดเบย์ไว้ เดี๋ยวมันกดนะ
ยาว ยาวหน้ารถ
ไวบนตัวหนึ่ง
ยาวหน้ารถอ่ะ
ไวบนตัวยาวนั่นโลตัวครบละ
สวยหมด
ไอ้นี่ไวบนล่าสุด
เอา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 
เอ้ยอยู่บน
ไอ้เหี้ย
<laughs> ขำอะไรอ่ะ ไม่เห็นแปลกเลย
ทำไมเดินงั้นน่ะ
ไม่เห็นแปลกเลย
Mission success. All right, let's move out.
<laughs> เดินยังไงครับฮัลโหล <laughs> ที่มันเล็กไงเลยต้องเดินอย่างนั้น
ยาวมา สวย สวยครับสวย ไปบน
กลางบ้านตัว
สองตัว
Kill.
ตัวท้ายเออชนะว่า ไออัพเตอร์ซองนี่แบนยาก
เฮ้ยดี
Blue team win.